ก็ดีนะ
เอางี้ดีกว่าเล่นเกมขอสามคำ
ขอสามคำ
นี่ ไม่เกมที่เป็นเกมที่ผมคิดขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสนุกมากครับเล่นเลยเหรอ
พี่ สนุกมาก เอายังไงคะพี่รุจ
อัน test ก่อน
ครับ
ก็คือเริ่มแรกนะครับคำเดียวก่อนครับคำเดียวคือเราสามคนเนี่ยต้อง
ใช่ใช่
พูดต่อกันคนละคำให้เป็นประโยค
อ๋อคนละคำ ให้เป็นประโยค
และมีความหมายเช่น
อ่ะ
รุด
หล่อ เหรอ
ตอนแรกผมจะเป็นประโยคบอกเล่านะ ประโยคคำถาม โอเคนะ พี่รุจกับพี่แคนขึ้นมาเกือบจะเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว
อันเนี้ย
ไปจบด้วยประโยคคำถาม
ไม่ได้ก็ได้อยู่
ได้ได้
ครับ
อยู่ครับได้
แต่เมื่อกี้ขาพี่รุจไวมากเลยนะคะ
เดี๋ยวรอฟังนะครับเปิดซิเปิด
อ่า
เปิดใช่ไหมครับ
พี่ดิว หมดเวลาแล้วมันทำไม
กำลังจะคิดอะไรที่มันตอบไม่ได้เนี่ย
ถามแต่ทำไมชื่อตัวเองทำไมตอบไม่ได้ฮะ
น้องแคนขึ้นแล้วดิว
ไม่ดี
คำเดียว พยางค์เดียว
อย่างเดียวพี่
ดิว
ดิว
หล่อ
น้อย
เดี๋ยวก่อนนะคุณนะครับหล่อน้อยก็ยังหล่อแต่เนี่ยหล่อเลย ถูก
เอางี้ดีกว่าอันนี้คือเกมแรก
ค่ะ
ยากขึ้นอีกนิดนึง
อ่ะฮะ
เพิ่มเป็นสองคำ
ครับ
สองคำอ่ะ
สองคำ
เริ่มต้นที่ใครดีคะ
ขอให้เพื่อนเข้าไปรายงาน
พี่ดิวครับเอาพี่ดิวบ้างพี่ดิวบ้างเขาเริ่มแล้ว
แคนรุต
แคนรุต
ตรงนี้ให้
เป็นคน หน้าตาดีมาก
เฮ้ยสองคำสองคำ
เกิ
สองคำสองคำ
นเอาใหม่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 แคนรุต
เกินไปสองเลย พี่รุต
แคนรุตห้ามซ้ำคำเดิมด้วย
โอเค
เล่นไปแล้วไอ้หล่อไอ้หล่อ
โอเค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 
เริ่มต้นใหม่พี่ดิวเริ่มใหม่แคนรุตไหม
แคนรุต
ร้องเพลงล่ำมาก เดี๋ยวนะ
ร้องเพลงอะไรล่ำมากเหรอ
เปลี่ยนทำไมเล่า เปลี่ยนทำไมล่ะ
เดี๋ยว
พี่
เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ว่าเพลงไหนที่สรรพนามมันล่ำมากวะ
ไม่ ก็บอกว่าให้เอาเหมือนเดิมไอ้นี่เปลี่ยน
อะไรวะ เอ้าก็เขาบอกให้เปลี่ยนคำผมก็เปลี่ยน
มันไม่ยังไม่เปลี่ยนเลย
ประเด็นเนี่ยคนเปลี่ยนไม่เท่าไหร่
เอางี้เกมสุดท้าย
คนต่อไม่ฟังเลย
เกมสุดท้าย
เกมสุดท้าย
นั่นไงพอพลาดแล้วสุดท้ายทันที
ไม่เวลาน้อยเวลาน้อย กี่คำก็ได้แต่ต้องคล้องจองกัน
คล้องจองกันอย่างเช่น
เช่น
เช่น
สุภรุต อติรุต
โอ้ย จุดนี้พอ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วควรจะเป็นประโยคที่แบบ
ประโยค
ฟังแล้วเข้าใจว่าเป็นคำ
อ๋อนี่มันเป็นแบบว่า
อย่างเช่นอย่างนี้สุภรุตหน้าตาดีมีรถขับ
การรื้อฟื้น
ต่อที่พี่ดิว
ชวนกินตับ ไม่รู้มาเอง
ชวนกินตับ
กับพี่ดิว
ช่วยกินตับเลยนะ
ชวนกินตับ
กับพี่ดิว ชวนกิน เดี๋ยว
สุภ อ่ะเดี๋ยวนะสุภรุตหน้าตาดีมีรถขับชวนกินตับ
ชวนกินตับ
ตับ
กับพี่ดิว
กับพี่ดิว
อะไรต่ออะไรต่อ
กับพี่ดิวจบที่พี่ดิวค่ะ
อะไรต่อพี่ต้องกู้คืนมาให้ได้พี่
อะไรนะ
จบที่กับพี่ดิว
ต้องกู้คืนมาให้ได้กับพี่ดิว
กับพี่ดิว
เฮ้ยมันคำเดียวว่ะ
ดิกดิว อะไรดีอ่ะ อะไรดีคะพี่
หิวจังโว้ย
กับพี่ดิวกับพี่ชิวดีนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวได้สนุกสนานกันต่อแน่นอนอันนี้แค่เป็นการ
เริ่มเลย ครับผมเอาสิ
อะไรคะ
ขออีกรอบหนึ่ง
อ๋ออีกรอบ
ตะกี้เป็น sample
เนี่ย
ตะกี้เป็น sample
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาร้องเพลง
ใช่เป็นคนพูดเองว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาร้องเพลง ไม่ต้องไปตามเขา
รอ
อะไรกี้แค่ sample ไง
อ่ะอีกรอบสุดท้าย
อ่ะ ให้ดิวเปิดเอาคำอะไรก็ได้เอามาเลย
จากอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่กี่คำก็ได้ขอให้
ของ
คล้องจองกัน
ขอให้คล้องจอง มาทำกิจกรรมกับพี่แอจีวันนี้
มีแฟนคลับของเรามามากมาย
สระอายค่ะพี่รุธ
เกือบหัวใจวายตายแต่ก็ยังสนุก
มาก
สนุกจบด้วยสนุก
วันนี้มากมายสนุกมันสระอูสระอูตรงไหนวะ เอา
คุณต้องต่อละสนุกสนุก
เอาต่อเอาสนุก
เขาจบด้วยสนุก
อ๋อสนุก มีความสุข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 ทั้งเอ่ย
จบแล้วจบแล้วเขาจบลงเอยไปแล้ว
ครับ
เหรอ
เอยเลย
มันต้องกลับมาที่นี่อีกรอบสิ
อ้าวเหรอ
ไม่อยากจะเล่นอีกเหรอ
ผมให้พี่ก่อนเลย
เหมือนแบบเด็กงองแงเอาของแล้วอ่ะ
เคย ได้ เคยใช่ไหมเคยใช่ไหมเคยไม่เคยทำกิจกรรมสนุกขนาดนี้
ไม่เคยมีกิจกรรมไหนแบบนี้มาก่อน
มัน
ตรงไหนเนี่ยพี่
มันเขาจอดตรงไหนวะ
เขาจองตรงไหนเนี่ย
ก็ไม่มีไงมีไง
อ๋อ มาก่อนสระออนค่ะ น้องแคร์
เอาแคนบ้างเถอะเอาแคนได้จบถือว่าจบเลย
เมื่อกี้จบว่าไง
มาก่อน
มาก่อนไม่เคยมีกิจกรรมสนุกขนาดนี้มาก่อน
มาก่อน
อาบน้ำนอนเลยเปิด
จบไปครับ
มาก่อน
มาก่อน มาก่อน กลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านนอนสุขีเปรมปรีเอ่ย
ฉันผิด
พี่ดิวไม่อยากได้บ้าเลยฉันคิด
โทษนะฮะหน้าบาร์แรกจะเอาอีก
อะไรนะ
โอ้โห
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
ไม่
ทำร้ายร่างกาย
ของหล่นเลย
ครับ
นะคะ
โอเค
อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานเบื้องต้นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมต่อไปของเราค่ะคุณพัตโตะเราจะให้ทั้งสามหนุ่ม
ครับ
ลงไปบอกรักคุณแม่ เพราะว่าตอนจำได้ไหมที่เมื่อสักครู่นี้เราให้คุณแม่คุณลูกแยกกัน